พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการที่เราจะมีเงินทองการที่เราจะให้ครอบครัวนั้นอยู่อย่างสุขสบายการที่เราจะมีอายุยืนและตายไปไปขึ้นสวรรค์นั้นเราจะต้องสร้างเหตุปัจจัย4ประการดังต่อไปนี้ข้อแรกก็คือให้เรานั้นมีศรัทธาศรัทธาก็คือการมีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้านั่นเองศรัทธาในพระธรรมและมีศรัทธาในพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวซึ่งการมีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้านี้จะทำให้เรานั้นไม่ลังเลสงสัยออกจากข้อปฏิบัติที่ผิดได้ออกจากเดรัจฉานวิชาได้อย่างเช่นในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวหรือในเรื่องของการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเราก็สามารถที่จะละได้และเมื่อเราละข้อปฏิบัติที่ผิดได้แล้วความลังเลสงสัยหรือวิจิกิจฉาในศีลสมาธิปัญญาข้อปฏิบัติอันประเสริฐของพระพุทธเจ้านี้เราก็จะละได้ด้วยในเรื่องของความลังเลสงสัยและการมีศรัทธานี้ก็จะนำไปสู่ทำให้เรานั้นสามารถรักษาศีลได้ด้วยซึ่งข้อที่2นี้นะครับก็คือการรักษาศีลห้านั่นเองจะทำให้เรานั้นกลับมาสำรวมกายสำรวมวาจาเราจะไม่เบียดเบียนไม่ฆ่าไม่ทำร้ายผู้อื่นไม่คิดไม่ดีกับคนอื่นไม่พูดไม่ทำไม่ดีกับคนอื่นจะเป็นผู้ที่มีความเกื้อกูลเป็นผู้ที่มีความเมตตาต่อผู้อื่นดังนั้นในเรื่องของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือไปทำร้ายไปทำไม่ดีเบียดเบียนคนอื่นก็จะละได้ส่วนศีลข้อที่2ก็คือจะไม่ไปลักไปขโมยของคนอื่นไม่ไปเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมยจะเอาแต่ของที่เขาให้ของอะไรที่เขาไม่ให้เราก็จะไม่เอาทั้งในบ้านในป่าก็ดีเราก็จะไม่เอาของเขาเราจะเป็นคนที่สะอาดเอาแต่ของที่เจ้าของเขาให้ส่วนข้อที่3ก็คือไม่ประพฤติผิดในกามไม่เป็นชู้ไม่นอกใจภรรยาหรือสามีของเราเองไม่ไปแย่งคนรักของคนอื่นทั้งสามีคนอื่นภรรยาคนอื่นเราก็จะไม่ทำศีลข้อที่4ในเรื่องของการพูดโกหกก็จะเป็นคนที่ไม่พูดโกหกไม่พูดเท็จจะพูดแต่คำจริงคำที่มีประโยชน์คำที่ไพเราะคำที่ประกอบไปด้วยเมตตาจิตการพูดแบบนี้มันก็จะไม่มีโทษถ้าเราเป็นคนที่ไม่พูดโกหกแล้วการพูดส่อเสียดหรือยุยงให้คนแตกแยกกันการพูดคำหยาบหรือการพูดเพ้อเจ้อมันก็จะถูกละไปด้วยเพราะถ้าเราพูดเท็จหรือพูดโกหกมันก็จะมีส่อเสียดหรือยุยงให้คนแตกกันมีคำหยาบหรือมีคำเพ้อเจ้อซ่อนอยู่ในนั้นแต่ถ้าเราละคำเท็จหรือละการพูดโกหกได้มันก็จะทำให้วาจาของเรานั้นบริบูรณ์ได้สะอาดได้ส่วนศีลข้อที่5เราเองก็จะไม่ดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทหรือสิ่งของมึนเมาทั้งหลายเราเองก็จะละได้การที่เราทำแบบนี้ศีลของเรานั้นก็จะบริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ มันก็จะเป็นปกติเป็นธรรมชาติและนอกจากนี้ข้อที่3พระพุทธเจ้าให้เรานั้นมีจาคะจาคะก็คือการสละหรือการปล่อยนั่นเองอย่างเช่นเราให้ทานเรารู้จักการแบ่งปันก็วางจิตประกอบไปด้วยจาคะก็คือการสละหรือละความตระหนี่อันเป็นมลทินในจิตคือถ่ายถอนในเรื่องของความโลภในเรื่องของการห่วงสิ่งของต่างๆออกไปค่อยๆปล่อยค่อยๆสละออกไปและเมื่อเรามีจาคะมากๆเราเองก็จะไม่กำหนัดไม่หลงมัวเมาในทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่มันจะทำให้เรานั้นเห็นโทษเห็นความไม่เที่ยงเห็นความเปลี่ยนแปลงของทรัพย์สินเงินทองหรือของสิ่งของต่างๆได้และก็จะนำพาไปสู่ข้อที่4ก็คือมีปัญญาทำให้เรานั้นมีปัญญาที่จะสลัดออกจากทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่คือเรามีทรัพย์สมบัติอยู่จากการที่เราทำมาหากินโดยสุจริตโดยชอบธรรมและเราเองก็สามารถที่จะนำเงินทองเหล่านั้นมาเลี้ยงดูแลตัวเองอย่างมีความสุขเลี้ยงดูครอบครัวญาติมิตรอย่างมีความสุขและเราเองก็เห็นโทษของทรัพย์สมบัติเหล่านี้ที่เรามีอยู่ด้วยมันไม่เที่ยงมันเกิดดับได้มันเปลี่ยนแปลงได้การมีปัญญาเห็นสัจจะความจริงแบบนี้ก็จะนำพาให้เรานั้นเกิดความเบื่อหน่ายในสิ่งที่เรามีในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองบ้านรถที่ดินวันหนึ่งเรารู้ว่าเราจะต้องตายจากมันหรือมันจะต้องเสื่อมจากเราไปก็จะเกิดความเบื่อหน่ายเมื่อเกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็จะคลายกำหนัดหรือละความพอใจในสิ่งของต่างๆที่เรามีได้มันก็จะเป็นการหลุดจากสิ่งเหล่านั้นการมีปัญญาเห็นแบบนี้ก็คือการรู้อริยสัจสี่เพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งต่างๆเนี้ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปการรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วมันดับไปนี้คือการรู้ในทุกข์ทำให้เรานั้นไม่ยึดกับสิ่งต่างๆที่เราหามาได้ดังนั้นการใช้ชีวิตของคุณผู้ชมที่ประกอบด้วยศรัทธาที่ประกอบด้วยศีลประกอบด้วยจาคะและประกอบด้วยปัญญานี้มันจะทำให้คุณผู้ชมนั้นสร้างเหตุปัจจัยที่ถูกต้องเป็นการสร้างเหตุปัจจัยเพื่อให้ได้มาซึ่งโภคทรัพย์หรือทรัพย์สมบัติที่ถูกต้องถูกธรรมทำให้เรานั้นไม่ต้องเป็นทุกข์กับการทำมาหากินเราจะไม่ไปคดโกงใครไม่ไปหลอกลวงใครไม่ไปตลบตะแลงหรือยอมมอบตนในทางผิดไม่เอาลาภต่อลาภเราก็จะละได้เมื่อเราเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมมันก็จะทำให้ญาติพี่น้องทำให้พ่อแม่หรือทำให้ครอบครัวนั้นเขาก็มีความสุขได้เพราะความสุขบางครั้งมันไม่เกี่ยวกับเงินทองแต่มันเป็นเพราะการทำกายทำวาจาหรือทำใจให้สะอาดก็จะมีความสุขได้และเมื่อเราเป็นผู้ที่มีกายวาจาและใจสะอาดแล้วไม่เบียดเบียนใครไม่ไปฆ่าใครไม่ไปทำร้ายใครมันก็จะทำให้เรานั้นมีอายุยืนอยู่กับครอบครัวได้นานอยู่กับลูกหลานได้นานและสามารถที่จะเรียนรู้หรือสะสมสุตตะคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อีกด้วยเมื่อกายนี้แตกดับหรือตายไปถ้ายังไม่หลุดพ้นก็มีโอกาสไปเกิดเป็นเทวดาสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ นี่คือการสร้างเหตุปัจจัยที่ถูกต้องไม่ได้เกิดจากการอ้อนวอนขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพราะว่าไม่มีใครที่จะมาดลบันดาลให้เราได้แต่คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นเรื่องของการสร้างเหตุและเมื่อเราสร้างเหตุที่ถูกต้องผลมันก็จะตามมาถ้าเราสร้างเหตุดีผลก็จะดีด้วยแต่ถ้าเราสร้างเหตุที่ผิดผลตามมามันก็จะไม่ดี